อันนี้กำลัง ขุดมัน โดย น้าน้อย มาถ่ายมาขุดมันให้สจง อันนี้คนงานเก็บมันครับ คนงานเก็บมันจ้างจ้างวันละห้าร้อย คนงานเก็บมันจ้างวันละห้าร้อยค่าน้ำมันกลับนครปฐม <laughs> เอาอยู่บ่ วันละค่าน้ำมันรถวันละห้าร้อยนะพอดีพอบ่